สบายดีพี่น้อง
มันหนาวค่ะ
ออกจากกองไพ่บ่ได้พี่น้อง <laughs> ออกจากเตาบ่ได้ไป <laughs> ยายเงิงกินข้าวเตา
อืม
<laughs> หนาวพี่น้องเลย
ตายแล้วหนาวพี่น้องเอ้ย
ต้นมะนาวกระดกระโดดใช่ปะ
จ้า เอามาดูนางก้อย
เจ็ด
โพดโพดโพด
เผือกบ่สุกกินละคัน
ยำกินมะขามน่ะแม่
เผือกบ่สุกพี่น้องเลย
จังหน่อยลิ้นแข็งได้ นำกินมะขามน่ะ จับเปลือก
มือกะแข็งพี่น้องเอ้ย อ้าวมันคือบ่เปิดแฟลช
มันบ่เปิดหาข้าวอยู่
แข็งบ่
เอา
มีบ่มะขามน่ะ
ข้ามก็บ่มีกินบักนาวไปซะเลย
เออมะนาวฮะ
ไปกินเห็ดหยังไปกินมาเว้นนี่ค่ะเขาก็ยังลิ้นแข็ง กูดูมันมือมันผับบ่ได้ คือคนบ่มีเหือมีแห้งอยู่บ้านนี่โอ้ยตายแล้วกู
กระโล้นไผ่น้ำกลัวไผ่นั้นดังแห้งกว่าหันแหน่
พอ โนสนโนแคร์ ไก่เอ้ยไก่ไก่อันนี้สิคะ
สบายดีพี่น้องหนาวแท้ๆตายแล้วอัน
ยังบ่ตายยังบ่ตาย ยังไม่ตายยังไม่ตาย อุ่นเด้ ธรรมดาคันหอนๆนั้นลงไปไก่สินี่โอ้ย มันบ่อยากดิ้นเตือกแล้วบ่ มือ
มันลุกค้นออกกับบริใหญ่ให้ไรเนาะ ใหญ่แต่คน
มันพึ่งน้ำฝนเลย
เออ มันใหญ่คือจะว่าใหญ่แท้
ใหญ่น้ำฝนเพิ่น
โอ้ย
ๆอันนี้น่ะเห็ดเนี่ย มันจังไข่ขึ้นมันก็คือตู้
นะ
ทาน
มันก็ตู้อีกแล้วมันขี้ก็ออกอยู่สงสัยมันปวดขี้อยู่แล้วนี่ อ๋อขี้คือสิไปใส่ปวดสิกูเด้อ
มาแล้วนี่มา อีดุยมาแล้วนี่
อืม อืม บ่แม่นอีดุยกันย่าน ยันมากับบักแตงโมกับอันนี้ ไว้ตาเบิ่งเด้ออันนี้ จักกูสิลงถิ่มกับไผ่สีแดงอยู่ใช่ว่า
ย่าว่าสิ ย่าว่าสิเลี้ยงกล้วยย่า
หนึ่งกล้วยในกล้วยมันชุกไปละ
มื้ออื่นแล้วลงไปให้เขาอันพอเฒ่ากินน้ำหน่อยเด้อ
เออมือก็ใส่ตรงยางลง ลงไปกินหม้องงานพี่น้อง คุณห้องน้ำเขาก็ได้ครึ่งหนึ่งมันมีแต่หิน
ได้ครึ่งแล้ว
อืม มีแต่หินขุดบ่ลง
มันน่ะ
คือหันดากมาทางนี้แท้
มันเจียกจังนะ
ขี่จุลู มันสิมาเจียชนะกันซะ มันคือบ่เหลือง
เอาใหม่นี่มันเป็นเรื่องได้ไก่บ่ได้มัน
ว่า
โอ้ยถ่านสำนะ จะพอมันจังบ่อันนี้จะเกิด
อ้าวเขาบอกว่าให้ใช้ถ่านซะก่อน
ใส่
อ้าวนกพิราบ
เอาว่านกไก่ เพื่อนนกไก่เป็ด
สองโตพอดีพี่น้อง
อันนี้เอาลงให้มา
ขอบพระคุณหลายๆเด้อ
เผานี่เด้อ
ผู้ที่ซื้อให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง สบายดีปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อเว้าก็บ่เป็นเด้อจักสบายดีปีใหม่เขาจะเอิ้นว่าเนี่ยก็คริสต์มาสบ่หรือหยังบ่ คริสต์มาสคริสต์มาสบ่
น่ะ
โอ้พี่น้องรอเบิ่งตอนครัวเพิ่นเนาะพี่น้อง
หัวมันนี่
เผาแม่ลูก เนี่ยฮะ
อีพ่อ
อืม
อีพ่อเราจองหัว
อืม
พี่น้องตอนนี้ค่ะ วันนี้ให้ลงมือเองเป็นผู้ครัว บ่ครัวนำเพิ่นพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้เราหนาวแฮง
คั่วก็ได้เป็นพิการเนาะพี่น้อง
เออเอาเห็นอยู่นอกทีแรกไปออกไปแต่
เอา
บัดใส่ร่องเข้า
เรื่องคั่วเฮาก็คั่วเป็นอยู่แล้ว ไม่สิบ่เคยคั่วไก่
เข้าหนาวเนาะ เข้าเลยมา
ป้าโธ่สมมันแท้นี่
กินมากเป็นบ่น่าจักหนาวจ้ะ
พี่น้อง
เฮ้ย
โอ้เจ้าก็ดีเนาะตั้งโต๊ะตั้งขี้จะก็นี่อร่อย
บางทีมันยิงท้องขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้อง
แล้วพ่อวิวก็จังบ่ดีโอเค
อัน
เอาเลือดข้นผสมไก่นำเนี่ย
มันบ่ได้น่ากงน่าเกลียดเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆมันอดไม่ได้มันลักออกเองมัน
ก็น่าเกลียดหั้นแหละ มันตะลุดแล้วเนี่ย
ว้ายสักแหงแล้ว
เอาโคมมาย่างข่อยนั่นน่ะก็บ่เห็นหูเด้เฮ้ยเอ้ย
ตกยังบ่เห็นหุ่งอยู่จี
บ่ได้
โอ้มาใส่อีก
โค้มสู้กันนะ
โคมเฮาเอาลงเฮือนหลุมแล้วได้
ถ้าลงแล้วใจมึงเอาขึ้นมา
เอาขึ้นมาอีกเลยติ
มีโคมใช่ไหม
ตาย เราขึ้นมาเฮิงบ่ได้
เอาขึ้นมาขึ้น
บ่
มา4 โมง
ย่างกันเลย
ไปไต่หดสวนหมดคือ
อุ้ย เฮ้ย
นะตอนไข่
อุ้ย อุ้ยตอนไข่ โอ้ย
โอ้
ชิค ไข่ใหญ่เฮ้ย
ไข่สิออกอะขาได้จังได๋
ไข่ ไข่
โอ้ยไข่สิออกแล้ว
เอาไปสิจักเนาะมันไข่มันบ่ไข่เฮาก็ดีใจ
ไข่แตกช่ำพี่น้อย
โอ้ค่อยเห็ดว่า
เฮาบ่จักว่าตัวใดมันย่วงไข่ย่วงบ่ไข่
ไข่แตก
มันก็มีกล้วยไข่อยู่แล้วแล้วไก่ พันไก่ไข่
อ้าว
นี่
โอ้ย
ก็มาหมกใส่กันทั้งไข่ทั้งตับทั้งไตน่ะ
โอ้ เหลือใจเด้เฮ็ดได้อันนี้
จับพริกมาใส่นี่แล้วนะเอาถ้วยไปตวงเอาแบบ เออ
มื้ออื่นเช้ากับทั้งตับทั้งไตทั้งไส้ทั้ง
ไข่ใหญ่
ที่ดึงๆออกมาบาดนี้
ใส่กัน
ไข่ใหญ่ซับแตกกะเด้
ไข่สิออกมื้ออื่นนี่แหละ มันสิออกมื้ออื่นอันนี้นะไข่ตัวนี้
มันสิบ่จักแหล้วมันสิบ่จักว่ามันสิไข่นะ
มันเออ จับเอาเด้อตัวนี้
เออ นี่ดอก โอ้ย สัวแต่เด้ครัวไก่ก็บ่เป็น ไข่แตกไข่แตน
มันไปเอาตัวขี้มันจะเด้อ
หึ มีขี้ได้อีกบ่เนี่ย
เอาขี้ผสมประสานกันพอดีแล้วพี่น้องแซ่บอำลำ
โอ้ย
เอาออกมาพวงไข่มันเอาไว้ต่างหาก
บ่มีขี้ติเนาะ
บ่ เอาไว้หมกต่างหาก เข้าตู้เย็นไว้คือกันนั่นน่ะ
อย่าแตกอีกเด้อ โทรมา ใคร ใครกัน
นี่
ฮะ
แม่ทิพย์
เอาเครื่องหนึ่งไปให้อัน เอาโทรมาหาพาหามาโหลดเขาชวน
ฮัลโหล
อืม
ว่าจั่งใด
แม่ไปใส่
อยู่ในนี่แหละ
โพน อีแม่อยู่ทางเรือนใหญ่
เป็นได้ได
ฮะ
ไปแล้วบ่
เออไข้แล้ว
อืม
กำลังคั่วไก่
เออไป ฮะ
กำลังคั่วไก่
เออ
ตัวไก่พ่อเฒ่าฮิปพ่อเฒ่าฮิปเอามาให้สองตัว
คั่วไก่เนี่ยคั่วไก่
พ่อเฒ่าเอาไก่มาให้สองตัว
เออมันตายบ่หรือว่าเอามาให้เฮ็ดซื่อ
แล้ว
บ่
ๆเอามาให้กิน
แจก
ไก่แจก ไก่เพิ่นแจก
อ่าเอ้ยมันสิตายเด้งไว้แข็งง่ายก็บ่ง่าย
เอาอีกแล้ว
อืม <laughs>
อันนี้อร่อยนี่
อยู่พุ่นบ่ได้หนาวบ่อยู่พุ่นน่ะ
อยู่พี่คือหนาวแท้เนาะ
หนาวหนาว
โอ
ขี้แตกขี้แตน้เลย
ย
เนี่ยข่อยแหน่
โอ้
หนาวคือกันนะนั่นมันฝนดอกลมนี่มันลมบ่แห้ง
เอ อ ใช่บ่ได้
มันมีผู้บังเพราะว่านะมันบ่มีลมมันบ่มีผู้มันก็ลมสนัดนะ
หนาวก็ดอกกระเดี้ย
กินข้าวก็แซ่บแล้วแมันบ่
เออแซ่บแน่แล้วหากยังคลำอยู่
กินแล้วเขาก็ไปตรงไหนนี่เออเขาก็
เนาะ เออกูเบื่อโหลดนี่ดู
เอา
สัญญาณขาด
มีสัญญาณบ้านจังนะ
เป็นกระโดดโปดโดดโปด
ไปด้านหนึ่งโต
มันจะขี้ไง
ตัวที่สองมา
กี่ได้ล่ะนอนน่ะ
นอนแล้ว
นอนแล้ว
มันก็มานอนเว้นแถมมันนี่
คันมันบ่ได้นอนยามกลางเว้นนะมันก็นอนแต่เว้นอยู่ได้ไหม มื้อนั้นปลาคูนเอามันนอนค่ำปู้ยมันเหตุเฮา12
เออ
โมง ปลาคูนปลามันนอนนั่นยามมื้อแลง
เออ
เอามันนอนหลันแรกแล้ว
มันก็บ่นอน
โอ้ยมันก็บ่นอนติเจ้า มันก็มายิ้มใส่เจ้าอยู่เบิดคืนอยู่
เมื่อคืนนี่ก็จนได้คุมมันนอนคันบ่คุมมันนอนก็คือกันนั่นแหละ
คันให้คันเวลาเฮาไปเวียกไปหันไปนี่แหละซุเพิ่นมีแต่เอามานอนยามมื้อแลง
อืม
กลับมาแล้วบัดมันก็มาใส่โทษเฮาแล้วเอา
อ้าวเผือกกัดปากก็ปากเปื่อยบาด
ก็ขี้ขลาดนะ
ถ้าเผือกก็กัดเป็นเจ็บเว้ย เออ
เป็นได้เด็กน้อยน่ะสิไปอั่นกรุงเทพหรือบ่
นะ บ่มีสัญญาณนะ
นะ สัญญาณ
บ่เด็กน้อยเด็กน้อยไปกรุงเทพมื้อใด
ขาดเขิน
ฮัลโหล
อุ้ยมันทันได้ว่าดอกบัง เออได้ยินอยู่ได้ยินนะบ่
เออได้ยินแล้ว
เออ
เขาว่าสิไปกรุงเทพบ่
เออ บางครั้งมันบ่กินเด้ เออ คุมเอานมให้มันกินมันก็บ่กิน
มันบ่ทันได้เรื่อง
เหรอ
มันบ่ทันละเรื่อง
มันบ่ทันได้เรื่อง
โอ้
ค่อยค่อยเอาออก
มันไห้คือมันสิตาย
อย่าเอาออกปุบปับค่อยได้ใช้เวลาได้จักหน่อยมัน บ่กินนม
เออแต่จังว่าหั่นแหละ
เขาสิไป
เดี๋ยวนี้นี่มันบ่ทันกินพอดีเลยนี่
หา
โอ้สัญญาณ
เขาสิไปเฮ็ดงานหยังแหละ
มัน ฮะ
เขาสิไปเฮ็ดงานหยังเกาะ
ขายกับข้าว
โอ้เดือนใดอะน่ะ
นะ
เดือนเท่าใดบ่อนที่เพิ่นสิไปขายกับข้าว
เดือนละหมื่นกินอยู่นำเขา
โอ้
ดีนะ
ไข่บ่เนี่ย
มัน
ขี้ล้วนๆนะ
เอื่อยมันผลอีโนมันอยู่พุ่นน่ะหลายเดือนน่ะ
โอ้บ่อนพี่น้อง พี่น้อยบ่
เหรอ
เออเออ
จะแม่นสัญญาเนาะนี่
ได้ยินได้ยิน
มอง เพิ่นมองเอื้อยมันอยู่หั่นแหละ
มันสิ โอ้เฉพาะ
อันนั้นน่ะ
ได้ยินนะบ่
เออได้ยินนี่
เออได้ยินอยู่
สัญญา
อันนั้นน่าจะเป็นขี้ล้วนๆนะจ๊ะ
อืม เดือนละหมื่นมันก็บ่ได้ลำบากอะไรดอกตาม
เออ
ตื่นยามเช้าก็พุ่น 7
เออ
เออ
ก็ ลำบากก็ อดเอาแหน่หั้นแหละเฮ็ดแนวใด
ตื่นยามเช้า7:30น่ะ
เออ
เตรียมเครื่องเตรียมของ
ให้บักฮัมมันนั่นน่ะ
อันแหละสิลำบากคักแหละ
ให้บักฮัมมันนั่นน่ะซะก่อน ให้บักฮัมมันกินนมได้ซะก่อน
อีกมอง4-5 วัน มอง
โอ้4-5 วันบักน้อยมันสิกินนมบ่เด้
อืม นี่กันแต่ก็ให้มันกินมันบ่กินจักดี
โอ้แตกอีกแล้ว
3 มื้อ 4 มื้อไปเด้
เอานมยังให้มันกินน่ะนะ
โอ้ยสัญญา
โอ้ย
เอานมหยังให้มันกิน
นี่ ฮะ
เอานมหยังให้มันกิน
เล็กตัวเย็นบ่
น้องอี
เล็กตัวเย็นบ่
นมราคาถูกบ่
ถือจักแพงแล้วมันถือเขาได้กันมันกินตัวนั้นแล้ว
เออก็เว้าว่าราคาถูกบ่ถาม
ไปแล้วสัญญาณก็ได้ เนาะ
เออได้ยินอยู่ โอ้ย
นั้น
พี่น้องเอ้ย
ให้มันกิน4 มื้อแล้วมันบ่จักดี
พี่น้องเอ้ยอัน
มันหายเบิดมื้อมื้อนี้มันไข้พร้อมอีกมื้อนี้
เออ
กระบาบมันโว้ย
อัน มาเบิ่งอันสาวซุยคั่วไก่แต่บ่แล้วจักเทื่อดอกพี่น้องเอ้ยพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องนะ
อืม ยินมันหักขาดๆเขินๆ
อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนนะพี่น้องไปแล้วพี่น้องขอบคุณหลายๆที่ติดตามไปแล้ว
อยากไปได้